ทำไม่ไหว ผมมาไม่ได้
อันนี้เป็นภาพนะคะเป็นภาพบรรยากาศนะคะบรรยากาศ
แล้วให้ลูกหลานมูลที่สารต่อเช่นผู้ใหญ่
โรงทานนะคะ
กำนัน
อันนี้
ผู้ช่วยอปต
ทำอะไรมาคะวันนี้
ต่างๆนี้
ทำอะไรมาเลี้ยงโรงทานคะวันนี้
เราก็จะได้สานต่อกันไป
อ๋อไส้กรอก
อย่างสจบาลีท่านอยู่แค่นี้
โอ้โห นี่นะคะกำลังย่างอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็น
ท่านก็สานของท่านเรื่อยนะครับ
ความร่วมมือร่วมใจนะคะของ
ทำศาลให้เจ้าที่อยู่
น้ำส้ม อันนี้น้ำส้ม
คนเลี้ยงช้างอยู่
อันนี้เป็นโรงทานนะคะโรงทาน
อีกสักวันหนึ่ง
คนที่มา
ผมคาดไว้ว่า
ร่วมบุญนะคะร่วมบุญ
ช้างตัวใหญ่
ร่วมบุญโอ้โห
จะขึ้นมาอยู่ที่ศาลได้นะครับ
ทำอะไรมาบ้างคะวันนี้
จะเข้ามาที่วัดของเรา
อ๋อ
ช้างตัวใหญ่อีกสักวันนะครับ
ทำแกง อืม
หมายถึงว่า
อ๋อโอ้โหเยอะแยะเลยนะ
ไม่วันนี้ก็วันหน้าวันนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะศาลยังไม่เสร็จวันหน้า
เยอะแยะเลยสวัสดีค่ะ
ต่อไปคงมีผู้มีจิตศรัทธา
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะนี่เป็นบรรยากาศการทำโรงทานนะคะ
เอาช้างตัวใหญ่มานะครับ ประวัติวัดพุคานี้มียาวมากนะครับยาวมาก
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นกำนันเนาะใช่ไหม
คุณเสริมนะครับได้มา
กำนันชัย
พอทอ
จำไม่ได้ ใส่ไหม เป็นไงวันนี้คนเยอะไหมคะ เยอะโหร่วมมือร่วมใจ
ครับคุณสมพรนะครับ
เต็มที่เลย
คุณสมพรได้มา อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อะไรนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์เนอะไม่ขาดเลย
คุณสมพร
อ่า นี่เป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศของความสามัคคีนะคะ ของ ชาวบ้านตำบลพะเนียดนะคะ
ครับก็ถือว่าต่อไปลูกหลานก็จะต้องสานต่อ
ทานเยอะมากนะคะ
ผมเป็นสะพานบุญให้นะครับ
โรงทานเยอะมาก
สะพานบุญให้ โอ้โหมีเจ๊เรา เจ๊เจ๊เลย
อะไรเนี่ยมาส่องตรงเนี้ย
วันนี้ ไม่ออกอะไรก็อะไรหรอก
อ๋อสวัสดีค่ะ
ต้องออก
สวัสดีค่ะ
ทางไหนก็ทางไหนก็เจ๊ทำ
เออ
แบบนี้
โอ้โหทำอะไรมาคะวันนี้
ส่งทางไลน์ส่งทางเฟซ
ทำอะไรมา
นี่ผมว่า
ต้มยำไก่
เราทำได้
ต้มยำ
แกงหน่อ
ไม่รู้ว่า
ไก่
ไม้
อ๋
อะไรเป็นอะไรแล้วออกทาง
แล้วก็
อ
ไหน
บวชเผือก
อ๋
ดังครับ
ค่ะ
อ
วันนี้เจ๊เจ๊วันเพ็ญมาก็ได้
โอ้โหอุดมสมบูรณ์มากเลยโรงทาน
ขายดีจะหมดแล้ว
นำอาหารมานะครับ
ขายดีมากด้วย
แล้ว เจ๊วันเพ็ญก็นำลูกน้องนะครับนำลูกน้องมา
อืม นี่นะคะ
อาสามาจิตอาสา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ
ครูกศน
บรรยากาศวัดพุคา
ผมไม่เห็นหน้านานแล้วแต่ผมอยากจะเห็นจังเลยแต่ก่อนก็ไปหาผมที่บ้านนะครับไปหาผมที่บ้านเอ้าหนูนี่เอง เออดีดีเราดีกัน
อันนี้เป็น
อยู่นี่นี่เรามาคนละครึ่งหน้าจำกันนี่ เออ
การปรับปรุงครั้งใหญ่นะคะ
เนี่ยการ ประวัติของวัดพุคาผมได้ต่อมาอีกหน่อย ผมเอามาจากไหนผมไม่ได้โม้เองผมเอามาจากเจ้าพ่อแก้ว
นี่ก็เป็นการปรับปรุงนะคะปรับปรุงพื้นที่ครั้งครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
เดี๋ยวผมจะเล่าต่อๆกันเดี๋ยวก็
ที่ ชาวบ้านนะคะตำบลเพนียดก็
ประวัติ
ได้ร่วมกันนะคะได้ร่วมกัน
ประวัติของวัดพุคา
ปรับ
นี้มีที่เป็นที่พักช้างนะครับ
ภูมิทัศน์นะคะ
ตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์เอารถช้าๆหน่อยรถช้าๆหน่อยเออด้านบนเพนติดเพนติดหรือเปล่าเออช้าๆหน่อยลูก เพนจะติดไหมเออดูดู
นี่นะคะ บรรยากาศ คึกคักมากเลยนะคะ
ตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านอยากจะได้ช้างฝูงใหญ่ อยากได้ช้างฝูงใหญ่ท่านก็ มาคล้องช้างณที่ไร้คาเดินช้าง ที่ที่วัดของเราวัดพุทธานี้
บรรยากาศการ ปรับปรุงครั้งใหญ่นะคะ ของวัดพุคารัตนารามนะคะตำบลเพนียดนะคะ
ตาใต้กับตาหนวดมาเวียนช้างถึงเวลาก็เอาช้าง
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ
น้ำ พอกินน้ำแล้วก็
อันนี้เป็นความ สามัคคีของชาวบ้านนะคะ
ตะวันค่ำย่ำค่ำก็ลงตะวันตกดินแล้วก็ที่พักช้างของตะหนวด กับตะไบก็อยู่ที่วัดพุคา แล้วหลังจากกินน้ำบ่อพุของพ่อสร้อยฟ้าพญาพุ เขาก็เป็นเจ้าของบ่อ แล้วพ่อสร้อยฟ้าพญาพุกับเจ้าพ่อแก้วจะเป็นเพื่อนกัน
สวัสดีค่ะเป็นยังไงอะคะวันนี้
ก็เอาเอาช้างมากินน้ำหลังจากกินน้ำเสร็จแล้วก็พักช้างอยู่ที่วัดพุคา
คนเยอะมากเลยอะโอ้โห ของกินก็เยอะอุดมสมบูรณ์มากเลยวันนี้
มีบ่ออยู่สองบ่อ
อ่าชาวบ้านสามัคคีกันมากนะคะ
บ่อพุคา
เห็นความสามัคคี
กับบ่อพุใหญ่ แล้วช้างกินน้ำเสร็จก็
รถของใครบ้างคะเนี่ย
ลงมาพักอยู่ที่นี่
ของกำนัน
กำนันชัย
กำนันชัยแมคโครของกำนัน
ตาใบ้กับตำรวจแกก็ดูแลช้าง
รถไถของ
เป็นคนเลี้ยงช้าง
หมอสันของนาชงกุล
หลังจากนั้นแล้วก็
อ๋อโหมากันหลายค่ายเลย
พักช้างตอนเช้าแกก็เอาช้างออกไปเลี้ย
ด้านบนอีกสามสี่คันรถไถใหญ่
โอ้โห
ง เป็นประจำถึงเวลาก็มาพักอยู่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
กระเบื้องกันหาย
ที่นี่
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ผมรู้มาจากไหนผมรู้ก็มาจากไสยศาสตร์นะครับไสยศาสตร์
สุดยอดเลย
พอ เราก็จะคิดสร้างสถานที่ ให้กับตะไบกับตะนวดอยู่
ตอนนี้ก็แผนกดันดินก็ดันดินนะคะ
เป็นจุด หรือว่าเป็นคนใช้ของพ่อแก้ว
แผนกรื้อรื้อถอนก็รื้อนะคะเพราะว่ามีการรื้อศาลาด้วยนะคะ
นี้นะครับ แล้วมีช้างสมเด็จพระนารายณ์ก็อยากจะได้ช้าง ก็มาเวียนคลองช้างอยู่เรื่อยๆแล้วก็เอามาเทียบคลองช้าง
มีการรื้อศาลาด้วย
ไว้ที่หัวเขาตะเภา เมื่อทิ้งไว้นี่แล้วก็ ของก็ไม่ได้ น้ำก็ไม่น้ำก็หนีหมด ขอไปเขามาก็ไม่ได้ แล้วก็ช้างกระโดดตกชาวบ้านก็เลี้ยงอย่างดีเลยของยาก
ตอนนี้ก็กำลัง ดันดินนะคะดันดินปรับพื้นที่นะคะ
พอหลังจากนั้นแล้วก็เอาพเนียดทิ้งไว้
แล้วก็ แผนกรื้อหลังคานะคะ
แล้วก็ไปประทับ
รื้อหลังคา
นอนอยู่ที่หัวเขา
ก็กำลัง
ที่เราเรียกกันว่า
ดำเนินงานกันอย่าง
วัดพเนียดบ้านพเนียด
ขมักเขม้นนะคะ ขมักเขม้น
นี่แหละพเนียดอยู่นี่
เพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะที่
แล้วก็ มานอนอยู่ที่หัวเขาก็
ชาวบ้านได้ร่วมกันมา
ตั้งชื่อวัดขึ้นมาว่าเป็นวัดแต่ก่อนชื่อว่าวัดบ้านพเนียด
ในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้เรียกกันว่า วัดราชบรรทมนะครับ แต่วัดพุทธานี้ก็เป็นที่พักน้ำ ช้างมีมาที่พุทธา จากที่พุทธใหญ่ ก็พักอยู่ที่นี่เป็นประจำ เราก็ฝากให้เขาอยู่นะเพื่อไม่ได้อยู่ดูในสุข เราก็ขอให้เขาอยู่ เราไม่ได้ว่ายกเลิก นี้นะครับถ้าหากว่า ผู้ใดไม่เชื่อ ก็อย่าลบหลู่นะอย่าลบหลู่เขา เพราะถือว่าเป็นที่ของเขา
นี่ก็ กำลัง
เรามาอาศัยเขาอยู่ ไม่ใช่ว่าเขา
ทำงานนะคะ
แล้วก็เราก็จะ
มีหลายค่ายนะคะมีหลายค่าย
ก็ ได้อยู่
ที่เอารถไถนะคะมาช่วยนะคะ
เรียนมีปัจจัยสี่และพวงมาลา
เอารถอ่า
ออกไปกับกับชาวบ้าน อย่างเคยมีมา
เอารถแบ็คโฮมาช่วยนะคะ ก็จะมีหลายค่ายนะคะที่อ่าร่วมแรงร่วมใจนะเพื่อบ้านของเรานะคะ
ผู้ราคาเป็นประจำ แล้วหลังจากนั้นก็ สมเด็จพระบรมก็เลยท้องน้ำไม่ได้ จนตั้งบ้านอยู่ที่เรียกว่าบ้านพเนียด มาบรรทมอยู่ที่หัวเขาก็ชื่อว่าวัดราชบัลลังก์ แต่ตอนนี้ เหลืองสว่างท่านก็จะยกที่ตรงนี้ให้
นี่ก็นะคะ ทีมงานก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เป็นแหล่งประทับของสงฆ์
ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็จะชื่อว่าวัดพุทธา น้ำไม่มาน้ำ แล้ววัดใหญ่ ก็พ่อสร้อยฟ้าพญาครุฑเขาก็ดูแลอยู่นะครับอันนี้ก็ผมก็ศึกษา ศึกษาธรรมศาสตร์นะครับ ไปว่ารู้กัน ก็เล่าสู่ลูกหลานฟัง เล่าสู่ลูกหลานฟังถ้าว่าลูกหลานอยากเล่าประวัติก็ไปหาจดเอานะ
รถดันดินเยอะมากเลยนะคะเยอะนะคะ
เอา ว่าประวัติของพุทธาเป็นยังไง แต่พุทธานี้นะครับผมวันที่หก
ปรับภูมิทัศน์ครั้งใหญ่นะคะ
หก ห้าร้อยสามสิบเก้าเราก็ไม่ติดต่อได้
อืม
เป็นการติดต่อ
ไว้
วันนี้ในบ่อพุทธานี้ยังไม่ถูกเป็นเหตุ ของ ของ ของว่า พุทธา ก็คือว่าคือพุทธา
ก็นะคะ
แต่ตกน้ำออกนะครับ
ทำหลายด้านนะคะด้านหลังนี้ก็ยัง อ่าดันดินกันอยู่นะคะ
ขอคุณคุณนี้ เฉพาะกำลังใจนะครับขอมาร่วม
เนื้อที่วัดก็ กว้างมากเลยนะคะ
มีจิตศรัทธา
กว้างมากเลย